ทุกคนครับ ก็มีคอมเมนต์สอบถามเข้ามาเยอะนะครับในใต้คลิปผมในคลิปต่างๆนั่นเองนะครับว่าเกม Free Fire มันจะปิดตัวจริงไหมนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็กังวลใจนะครับไม่อยากให้เกม Free Fire มันปิดนั่นเองนะครับผมและในคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์ประมาณว่าเล่นไปเถอะทำไปเถอะเดี๋ยวเกมมันก็ปิดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมเห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วผมก็เอ๊ะมันจะปิดจริงเหรออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็บวกกับที่น้องๆเข้ามาสอบถามนะครับว่าเกม Free Fire เนี่ยมันจะปิดตัวจริงเหรอพี่อะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาตอบข้อสงสัยหรือว่าข้อข้องใจให้ท่านผู้ชมได้รู้นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับโอเคกดกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันเลยครับผมโอเคครับผมมาดูกันที่เพจนี้นะครับอ่านี่นะเพจนี้เลยนะครับเขาบอกว่าแอดได้ทำการปิดเม้นต์เนื่องจากคนดังเม้นต์เยอะมากนั่นเองนะครับตอนอ่านแนะนำให้นึกถึงลิขสิทธิ์นะครับ Free Fire ก๊อปรูปอย่าอ่านแค่หัวข้อครับคือสะใจกับ Free Fire มากที่ไปเล่นรุ่นใหญ่อย่าง ดับเบิลยู โอ ที หรือว่า World of Tank นั่นเองนะครับหรือค่าย Ubisoft นั่นเองนะครับคือเอาจริงๆค่าย Ubisoft เนี่ยเขาเป็นค่ายใหญ่นะครับคือถ้าเขาเล่นลิขสิทธิ์เนี่ยเขาเล่นหนักมากๆนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับโอเคต่อกันเลยนะครับเล่นเอารูปภาพทั้งภาพมาใช้โดยไม่ขอลิขสิทธิ์แล้วเป็นค่ายใหญ่ด้วยบางคนอาจคิดแค่ว่าจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ไปเดี๋ยวเรื่องก็จบคิดงั้นเหรอลิขสิทธิ์ทำอะไรได้นะครับลิขสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่กฎหมายอนุญาตให้เจ้าของสิทธิ์ตัดสินได้ผู้เดียวจะทำอะไรก็ได้ถ้ามีคนนำผลงานของเจ้าของไปใช้ยกเว้นการฆ่าประหารอย่ามาคิดตรรกะโง่ๆอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็แสดงความคิดเห็นมาประมาณนี้นะเขาก็โพสต์มาประมาณนี้นะครับเพราะจะสั่งปิดเกมเลยก็ได้นะครับโอ้อันนี้คือแรงอยู่นะเพราะจะสั่งปิดเกมเลยก็ได้นะครับแต่มันเป็นทั้งสองที่หนึ่งอ๋อคือมันเป็นทั้งสองที่นะครับว่าเขาจะตกลงกันยังไงนะครับระหว่าง World of Tank กับ Ubisoft นะครับค่ายใหญ่ทั้งคู่ถ้าโดนลิขสิทธิ์ทีมีจุกนะครับแต่ถ้าจ่ายไม่ไหวก็ต้องปิดเกมนะครับเออคือถ้าแบบว่าเขาเรียกค่าลิขสิทธิ์มาจำนวนแบบพันล้านอย่างเงี้ยถ้าไม่มีให้เขายังก็ต้องปิดนะครับถ้าจ่ายไม่ไหวก็ต้องปิดเกมนะครับแล้วมึงอย่าคิดว่าเกม Free Fire เล่นทั้งโลกมึงลบตรรกะนี้ทิ้งมันดังแค่ในไทยนะครับขนาด PewDiePie หรือทูบเบอร์ดังยังไม่รู้จักเกม Free Fire เอออันนี้จริงนะทุกคนใช่ป่ะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้ผมก็ไปเจอคลิปที่เขาแบบดู reaction เขาก็บ่น Free Fire ทำไมได้วิววิวเยอะจังอะไร
ประมาณนั้นนะคือเขาจะเขาเขาก็แบบอาจจะคิดว่าภาพมันไม่สวยทำไมคนเล่นเยอะแล้ววิวมันเยอะจังอะไรอย่างนี้นะครับโอเคต่อนะครับแถมเขาเห็นตอนแรกเขายังบอกเกมก๊อป Fortnite กับเกม พับ จี เหรอเพราะงั้นเลิกคิดตรรกะนี้นะครับพวกไม่เห็นด้วยนะคือหลายโพสต์หลายเพจโพสต์ติ Free Fire นิดๆหน่อยๆจะมีเด็กๆที่ออกมาเถียงด่าว่าเกมพวกนายพวกคุณกากกว่าเราเราไม่ได้ก๊อปเกมนี้คนเล่นเยอะเหตุผลที่คนเล่น Free Fire บางท่านอาจงงว่าด่าผู้เล่นทำไมก็เพราะผู้เล่นนี้ออกมาปกป้องเกมตัวเองจนไม่คิดเลยเหรอว่าเจ้าของเกมยังไม่เดือดร้อนเอออันนี้ก็ถูกนะออกมาปกป้องเกมเองทั้งๆที่เจ้าของเกมเขายังไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะแต่คนพวกนั้นเดือดร้อนแทน มีการด่าเหยียดเกมอื่น โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง การก๊อปของเกมนี้มีเยอะพอที่จะจำไม่หมด แต่คนพวกนั้นก็ไม่ยอมรับตื่นเถอะว่างั้นเขาบอกมาประมาณนี้นะ แล้วก็ฝากบอกผู้เล่นที่ดีนะครับ พวกคุณอาจคิดว่าพวกเราเล่นเกมนี้เราเกี่ยวข้องด้วยเหรอ ไม่ครับ พวกคุณเล่นเกมนี้เพราะว่าพวกคุณสนุกรักและชอบ เป็นเกมสไตล์ของมันนั่นแหละนะครับ ถึงจะ pay to win แต่พวกคุณก็มีความสุขกับมัน เกมมันดีของมันอยู่แล้วครับ แต่ติดที่สังคมเกมมันเน่าเฟะ ถูกเลยนะครับ สังคมเกมมันเน่าเฟะ เพราะว่ามีเด็กอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่
เออ ใช่ที่ผมทำคลิปไปเกมมันเน่าเฟะเพราะอย่างนี้แหละครับทุกคน
This is America.
แล้วก็มีพวกดราม่าอะไรต่างๆ เยอะนะครับ บางทีแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เกมตัวเองผิดจริง ๆ แต่ก็ไม่ยอมรับนะครับ อันนี้มันคือแบบมันทำให้เกมมันเน่าเฟะเหมือนกันนะ อันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับ มันจึงกลายเป็นเกมที่มีคนเกลียดอาจมากที่สุดก็ได้นะครับ ถ้าพวกคุณรู้ตัวก็จงอยู่ที่ของตนเอง อย่าไปใส่ใจว่าเราเกี่ยวข้องที่ผมมาพูดแบบนี้ได้ เพราะผมก็เคยเล่นเกมดีในแบบของมัน แต่มันเน่าเพราะสังคมเกม อันนี้มันอยู่ที่สังคมด้วยนะครับ เกมมันจะดีมันดีของตัวมันอยู่แล้วนะ อย่างที่เขาบอกเลยนะ แล้วเขายังบอกต่อว่าที่ออกมาพูดคือมีคนไม่เข้าใจนะครับ และไม่ยอมรับตรรกะมากมายที่ไม่มีความคิด มีการเหยียด มีการด่า อยากบอกว่าลืมตายอมรับความจริงมันไม่ยากครับ ว่าต้องมีดราม่า <laughs> มีแน่นอนนะครับ ดูนะ อันนี้ก็มีคนออกมาแบบทางทีมงานขอขอบคุณผู้เล่นที่สนับสนุนตัวเกมของเราในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ฟ้องร้องค่าเสียหายเป็นอันตกลงว่า Free Fire กำลังยุติในเร็วๆนี้ คือนี้เขาแบบทำขึ้นมาเฉยๆนะทุกคนอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพจต่อมาเลยดีกว่านะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกม Free Fire บ้างนะครับ โอเค มาต่อกันที่เพจ Discord ใต้ดินนะครับเขาก็มีความคิดเห็นว่ามีดราม่าใหม่เกิดขึ้นระหว่าง Free Fire กับ World of Tanks Blitz นะครับ เหตุเกิดจากเมื่อมีแฟนเกมสังเกตว่า Free Fire ได้เอาภาพ artwork ของ ดับเบิลยู โอ ที มาใช้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองนะครับ ถูกละเมิดลิขสิทธิ์และทาง ดับเบิลยู โอ ที ได้รับรู้แล้ว อ่า อันนี้คือเขารู้แล้วนะครับ โดยออกมาคอมเมนต์ขอบคุณแฟนๆว่าตอนนี้เราได้รับภาพหน้าจอมากมายที่บอกว่าเกมอื่นนำ artwork ของเราไปใช้อย่างละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เราอยากขอบคุณในความห่วงใยของพวกคุณมากๆ ที่คอยเป็นหูเป็นตาให้กับเรา ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราได้รับเรื่องแล้วนะครับ และจะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนพวกเรานะครับ ทาง ดับเบิลยู โอ ที หรือ World of Tanks นะครับเขาก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นประมาณนี้นะครับ แต่คนนี้เข้ามาแปลไทยให้ดูนะ เลยเป็นข้อถกเถียงกันว่ามีการสั่งฟ้องหรือดำเนินคดีจะจัดการเลยหรือเปล่า ล่าสุดในดราม่า Ubisoft อาจจะมาเห็นด้วยที่ดราม่านี่นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือดูดิทุกคน คือแบบเห็นปะอันนี้คือรูปนะ ดูดิ เหมือนปะทุกคนว่าใช่ปะเฮ้ย คือมันเป็นรูปเดียวกันเลยเว้ยทุกคน ดูดิ
ใช่ครับเออกูเห็นกับมือไว้แล้วเออทำไมกูตาทีบเพื่อน
ไม่ไม่แต่อันนี้คือมึงก็เห็นแล้วนี่ที่ว่ามันเป็นรูปรูปเดียวกันเลย
ใช่
ยังไม่จบกันแค่แฟนเพจของ Facebook ต่างๆ ที่เขาออกมาให้ความคิดเห็นหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในพันทิปนะครับ พันทิปก็มีเว้ยทุกคน
ขนาดในพันทิปยังมีอ่ะ
เออคิดดูดิ ขนาดเป็น Free Fire นะครับ พันทิปโอ้โหแบบยังมีคนไป สอบถามนะครับเขาถามว่าเกม Free Fire จะโดนฟ้องจาก Wargaming จริงหรือไม่นะครับแล้วเขาก็ถามต่อนะครับคือผมไปรู้มาว่าตัวเกม Free Fire ได้ใช้ภาพของ World of Tank โดยไม่ได้ขอลิขสิทธิ์จากทาง ดับเบิลยู จี นะครับหรือว่า Wargaming นั่นเองนะครับแล้วจากนั้นก็มีการบอกว่าจะโดนทาง ดับเบิลยู จี ฟ้องครับก็เลยอยากรู้ว่าจะมีการฟ้องร้องเรียนอะไรบ้างและตัวเกม Free Fire ได้ทำการลบภาพออกไปอย่างดื้อๆเลยอ่ะแล้วเขาก็บอกต่อว่าก็อยากรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็มีหลายคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์นะครับอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับเขาก็บอกว่าถ้าฟ้องจริงก็คงไม่ถึงกับต้องปิดเกมครับเพราะมันเป็นแค่เรื่องพื้นหลังเฉยๆเคลียร์ด้วยเงินกันนิดหน่อยก็จบละแต่ถ้าเป็นการก๊อปแบบก๊อปมาเป๊ะๆอย่างเช่นเกม Area เอฟ ทู นะครับก็ที่ก๊อปมาจาก Rainbow Six บนคอมแบบเป๊ะอันนี้ต้องโดนฟ้องและให้ปิดเกมเลยว้าวเขาบอกว่าพื้นหลังเนี่ยมันอาจจะเคลียร์กันด้วยเงินนิดหน่อยนะครับสำหรับความคิดเห็นคนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นย่อยกันครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือที่เราอ่านมาแล้วนะครับใน
ว้าว
Facebook นั่นเองนะมาต่อกันที่ความคิดเห็นย่อยอันนี้นะครับเขาบอกว่าการเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยไม่ซื้อลิขสิทธิ์นั้นถ้าจะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายเป็นล้านเลยนะโอ้อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเป็นล้านนะครับและเป็นค่าย Wargaming ขนาดนี้โดนลิขสิทธิ์เป็นพันล้านบาทเลยนะลิขสิทธิ์ไม่ใช่ของถูกๆที่จะใช้เงินเดียวมาจ่ายเอออันนี้น่าคิดนะครับอันนี้น่าคิดนะน่าจะเป็นพันล้านแต่ผมว่าไม่น่าถึงพันล้านนะครับน่าจะเป็นหลักสิบล้านไม่ก็น่าจะหลักสิบล้านนะครับประมาณนี้มากกว่าเนาะไม่น่าจะเกินไปถึงหลักร้อยล้านนะครับเท่าที่ผมคิดนะโอเคมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาก็มาบอกว่าน่าจะหนักอยู่โดนของ Ubisoft มันหลายครั้งแล้วนะครับต่อมาที่คอมเมนต์ที่สามนะครับไม่ได้อยู่บางภูมิภาคนะครับดังนั้นบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการฟังไม่ขึ้นนั่นเองนะครับน่าจะเจตนาจงใจของคนสร้าง artwork เพราะมีปัญหากับการบริหารภายในหรือเปล่านะครับไม่ก็จงใจเพื่อล่อหลอกให้เรื่องนำไปสู่ agenda อื่นที่วางแผนไว้นั่นเองนะครับต่อที่คอมเมนต์ที่สี่นะครับตอนนี้โดนสามค่ายดังรวมฟ้องแล้วครับต้องรอดูต่อไปครับว้าวโดนสามค่ายดังเลยเหรอวะเชี่ยหนักนะเนี่ยสามค่ายเลยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสี่แล้วครับโอ้โหเชี่ยสี่แล้วแต่ผมไม่รู้นะครับว่าค่ายไหนบ้างนะเขาไม่ได้บอกไว้นะครับว้าวสี่ค่ายดังฟ้อง
สามค่ายเลยเหรอ
what the fuck โดนจริงป่าวะเพื่อนสี่ค่ายดังเลยนะเว้ยเชี่ยเอาวะเอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงค่าย Wargaming เขาฟ้องแรงซะด้วยนะน่าจะเสียหลายหลักพอดูโอ้โหความคิดเห็นเหมือนกันเดะเลยว่ะปิดไปเหอะไอเกมช่างก๊อปนั่นน่ะจากใจผู้เล่น W O W S เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ถูกนะคุณไปให้เกมเขาปิดได้ไงเกมเขาสร้างมาขนาดนี้แล้วนะครับโอ้โหจะให้เขาปิดง่ายๆก็ไม่ใช่นะผมว่าบวกหนึ่งผมเห็นด้วยจากใจผู้เล่นเกมที่มันก๊อปมาโอ้โหเชียหนักเลยทีนี้มีคนเข้าข้างทางนั้นหนักเลยใช่ถ้าโดนนี่ประมาณกี่บาทเหรอครับโหบางคนบอกหลายหลักบางคนบอกเป็นพันล้านอันนี้ตัวเลขไม่แน่นอนนะครับ
แต่ว่าน่าจะล้านขึ้นครับ <chuckles>
โอ้ใช่น่าจะหลักล้านขึ้นนะครับมาดูที่คอมเมนต์ย่อยกันดีกว่าครับทุกคนถ้าโดนก็คงเกินหนึ่งล้านแน่ๆแต่ค่ายที่ฟ้องมันดังด้วยไงอย่างต่ำก็คง ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน What the fuck โอ้โหนี่คือที่ผมคิดนะครับสำหรับอย่างต่ำอาจจะมากกว่านี้ก็ได้เพราะมันไปก๊อปอย่างอื่นมาเยอะด้วยอาจจะมีค่ายเกม หรือค่ายหนังมาฟ้องด้วยบอกได้เลยว่าเกมแล้วก็คือเขาบอกว่าบอกได้เลยว่า Free Fire จบแล้วนั่นเองนะครับคือผมจะบอกอย่างนี้นะครับที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับสำหรับรูปต่างๆนะครับอย่างเช่นอ่าเซตต่างๆนะครับเขาก็ได้มีการก๊อปของค่ายหนังหรือว่าก๊อปอะไรต่างๆมาของค่ายหนังนั่นเองนะครับเท่าที่ผมรู้มานะอันนี้คือผมไปหามาเลยนะครับเขาก๊อปหนังเรื่องต่างๆนะครับมาทำชุดเซตนั่นเองนะครับเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยคือเยอะมากๆอย่างเช่นก็อดซิลล่าเป็นก็อตจิอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ทำภาพที่มันแบบคล้ายๆไปทางเป็นแนวหนังด้วยนะครับคือแบบว่าหนังทำปกของเรื่องมันมายังไงตัวเกมเราก็ไปทำแบบเดียวกันกับเขาเลยแต่ว่าเขามาทำเพื่อขายเซตนั่นเองนะครับอันนี้คือปกขายเซตนะครับเท่าที่ผมหามานะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดเนี่ยยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับทุกคนโอเคน่าจะหน่วยดอลลาร์นะครับโอ้น่าจะหน่วยดอลลาร์ด้วยนะก็คือดอลลาร์น่าจะเป็นประมาณดอลลาร์น่าจะเป็นเงินดอลนะครับหนึ่งดอลก็จะประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทอันนี้ก็แล้วแต่ค่าเงินขึ้นลงด้วยนะครับสมมุติเขาคิดสัก เจ็ดแสน ดอลลาร์อย่างเงี้ยตีเล่นๆนะโอ้โห
มันก็ล้านอะเอาจริง
โหหนักว่ะ
หนักดีเพื่อน
หนักจริงถ้าโดนแบบโอ้สี่ค่ายเลยนะทุกคน what the fuck หรือมันอาจจะมากกว่านั้นหรือไม่จริงตามความคิดเห็นนั้นก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะมาดูที่คอมเมนต์สุดท้ายหรือคอมเมนต์ที่แปดของเรากันดีกว่านะครับอาจจะเป็นได้ที่เกม Free Fire จะต้องปิดตัวลงเพราะโดนฟ้องนะครับเป็นรอบที่สองได้ทำการก๊อปภาพของเกม ดับเบิลยู โอ ที เอามาเป็นภาพพื้นหลังของตัวละครและยังมีตัวละครที่ก๊อปเช่น Hitman ถ้าใครรู้จักตัวละครนี้ก็จะรู้ว่าเป็นของ Ubisoft แต่ถ้าทาง Garena จ่ายไหวก็จะเปิดต่อไปได้นั่นเองนะครับถ้าจ่ายไม่ไหวก็ต้องปิดตัวลงเพราะทาง Ubisoft ไม่ได้ใจดีนะไม่ได้ใจดีนะจ้าด้วย <laughs> ไม่ได้ใจดีนะจ้าด้วยวะเพราะเกมที่ทำแบบเกมออกมาเหมือนของ Ubisoft ก็สั่งปิดมาแล้วเพราะเรียกค่าเสียหายแพงมากว้าวแพงมากแล้วอีกอย่างเกม Free Fire ดังแค่ในบ้านเรานะครับต่างประเทศเห็นพูดออกมาเลยนะก๊อป พับจี กับ Fortnite นั่นเองนะครับไม่รู้ทาง Garena จะจ่ายไหวไหมเราจะลุ้นต่อไปด้วยกันนะครับผมโอเคก็สรุปดราม่าต่างๆเท่าที่ในหัวผมคิดตอนนี้ได้ก็คือถ้าโดนฟ้องมาจะจ่ายไหวไหมสี่ค่ายเลยนะแล้วเป็นค่ายดังแล้วคือโอ้โหค่ายของ Ubisoft ซะด้วยนะครับ Ubisoft นี่ค่ายดังจัดเลยนะครับเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์มาน่าจะหลายหลักอยู่นะครับอันนี้ก็มันยังไม่ใช่ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับเขาอาจจะตกลงลิขสิทธิ์กันได้นะครับค่ายใหญ่เขาอาจจะคุยกันอยู่นั่นเองนะครับว่าอ่าลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยจะตกลงกันยังไงนะครับถ้าตกลงกันได้นะครับเกมเราจะได้เดินไปต่ออย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้หรือจ่ายไม่ไหวอย่างที่เขาบอกตัวเกมจะโดนปิดนั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้โดนปิดทางตรงแบบว่าสั่งปิดเกมเลยนะครับอาจจะโดนถอนออกจาก Play Store หรือ Apple Store นั่นเองนะครับคือถ้าถอนออกจาก Play Store กับ Apple Store ก็ไม่มีทางไหนที่คุณจะสามารถโหลดแล้วก็มาเล่นได้ง่ายๆแล้วนะครับถ้าไปโหลดทางเว็บเนี่ยมันก็อาจจะดูยุ่งยากหน่อยนะครับถ้าคนที่แบบไม่ได้แบบอยากจะเล่นขนาดนั้นนะครับเขาคงไม่อยากจะไปโหลดทางเว็บนะครับเพราะมันดูยุ่งยากอะไรอย่างนี้นะครับส่วนมากก็จะโหลดทาง Play Store กันนะครับก็จะทำให้เกมเนี่ยโดนแบบดึงรายได้ตกลงมาฮวบเลยนะครับเพราะว่าค่ายใหญ่อย่าง Ubisoft นะครับเขาสามารถทำได้มากกว่าที่เราคิดนั่นเองนะครับโดยการแบบว่าสั่ง ดึงออกจาก Play Store หรือ Apple Store อย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ ถ้าเขาตกลงกันได้เกมได้เดินต่อไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเขาตกลงกันไม่ได้นะครับ เกมก็ต้องปิดอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอทางเกม World of Tanks นะครับ แล้วก็ค่าย Ubisoft ออกมาประกาศอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเจรจากันลงตัวหรือเปล่านะครับ เรื่องค่าลิขสิทธิ์จะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันต้องปิดจริงๆนะครับ ทาง Ubisoft ก็จะออกมาประกาศเรื่องดราม่านี้อีกนะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ Free Fire Thailand ก็จะออกมาประกาศอย่างแน่นอนครับผม ผมยังมองว่า Free Fire ยังไปต่อได้นะครับ ยังไปต่อได้ยาวๆเลยนะช่วงนี้ จนกว่าเขาจะออกมาประกาศอีกทีนะครับ ว่าเขาเคลียร์กันเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ และทาง Ubisoft เนี่ยเขาจะยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สรุปข่าวสารก็คือยังไปต่อได้นะครับ แต่เราต้องรอข่าวสารของทาง Ubisoft ออกมาประกาศอีกทีนึงนะครับ ว่าเขาจะเอายังไงและทาง จี เอ็ม ไทยตกลงลิขสิทธิ์กับเขารอดหรือไม่ แล้วราคาจะกี่หลัก อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกมาประกาศให้ทุกคนได้รู้อีกแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาผมก็ได้ทำคลิปลงให้แล้วนะครับไม่ว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดู ผมก็พร้อมที่จะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับโอเคครับผมถ้าชอบข่าวสารแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมมาบอกข่าวสารหรือว่าทำข่าวสาร Free Fire อะไรแบบนี้อีกนะครับบอกผมได้ใต้คลิปนะครับถ้าผมว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันเนาะก็อันนี้คือผมเห็นหลายหลายคลิปแล้วนะครับมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากจริงๆผมก็มาทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับจะได้แบบว่าไม่มาขอผมทีหลังนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้เล่น Free Fire กันอย่างสนุกสนานนะครับอย่าไปคิดเรื่องประเด็นดราม่าอะไรนะครับผมมั่นใจได้เลยว่า Free Fire จะไปต่อได้ด้วยดี แล้วก็จะอยู่รอดได้นั่นเองนะครับอาจจะไม่โดนลิขสิทธิ์อะไรที่มันร้ายแรงมากหรอกนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ